ครับ สวัสดีครับ เอฟซีทุกท่าน ก็มาพบมาพ้อกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากิน channel อีกเช่นเคยเช่นเดิมนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่ได้ไปต่อนกต่อหนูพี่น้อง มาเข้าครัวครับ เฮ็ดกับข้าวพี่น้อง เห็นบ่กล้องเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิมาป่นปลาพี่น้อง สูตรของผมเนาะ ป่นปลาค่อ ปลาค่อ ปลาดุก ปลาเข็งน้อย กำลังมันๆ พี่น้อง มาซอยหอมใส่บักพริกกันพี่น้อง สูตรไผสูตรมันเนาะครับ ป่นปลาครับพี่น้อง ป่นปลา ตำน้ำพริกปลาช่อน อันนี้ครับ บ่แม่นปลานั่น ปลาช่อน ปลาบ้านๆ เฮาพี่น้อง ปลาช่อน ปลาช่อน ใส่หอมเข้าไป ใส่หอมตำมันจะได้เข้ากับบักพริกนะพี่น้อง หอมๆ ของเครื่องมันพี่น้อง สิได้หอมๆ กล้องมันเห็นบ่พี่น้อง กล้องถ่ายกล้องหลังพี่น้อง ใส่นี่ครับ หอม ใบมะกรูด จะได้หอมๆ สูตรไปสูตรมันพี่น้อง สูตรผมนี่ใส่ใบมะกรูดนำพี่น้อง สิได้หอม บ่แม่นลาบที่นี่พี่น้อง แต่ว่าต้องใส่ คนมักบ่คือกันเนาะพี่น้อง ผมได้กินใบมะกรูดจักหน่อยนี่ คือได้กินลาบงัวจังซี่พี่น้อง แต่ว่ากินบ่ได้ลาบงัวเลยพี่น้องเอ้ย คนป่วย คนเจ็บคนป่วยแบบนี้แหละ มาเข้าครัวมานี่ เข้าครัว เข้าครัว ใส่กรูด สากมา สากพร้อมตำครับ ตำพริก ตำพริกตำหอม แตกแล้วครับพี่น้อง แตกหอมเลย ตักปลากันพี่น้องโอ้หอม ปลาช่อนปลาช่อน ปลาตัวไม่ใหญ่พี่น้องปลาน้อย ช่อนน้อย ปลาตัวเล็กๆนะครับ มาสิมาสีเอาเถอะ เนื้อเนาะพี่น้อง โอ้คือหวนเลยล่ะ สีกเตอร์เนื้อ กำไรเอ้ย ปลาพี่น้อง ปลาเข้าไปพี่น้อง ตักเอาแต่เนื้อปลาเนาะพี่น้องกลางเขาก็เสียวออก กลางเขาเสียวออก กลาง ปลาเขาขวดเกล็ดดีพี่น้องก็ต้องเอากลางออกเขาสิป่น ตำน้ำพริกก็กัน เวลาจับมันจะปลาข้อเขา ใส่เข้าไป หอม ปลาหมอ ปลาเข็งหน้า ปลาเข็งหน้าพี่น้องปลาเข็งหน้านี่ปลาเข็งหน้า เสียวตะเนื้อกันครับ เข็งหน่อย เนื้อกำลังมันๆ ใส่เข้าไป ปลาคอนปลาคอนพี่น้องปลาคอน ปลาคอน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สาวหิวข้าวแฮงพี่น้องเอ้ย แอวงอกแงกงอกแงก ปอกเนื้อปลากัน ใส่ข้าวให้ดอก ตัก พริกปลา นี่มันเป็นน้ำพริกปลาทูพี่น้อง อันนี้น้ำพริกปลาช่อน ปลา ใส่น้ำปลาเข้าไปพี่น้อง ผมใส่ไปแล้วครับ หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อนตวงพี่น้อง เราจะเอาน้ำลงนะ ปูน้ำปลาปลาแดกใส่นะพี่น้องนะ ใส่น้ำพอเจาะ เรียบร้อยนะครับ สิตักแบ่งไปเฮียนไว้ใหญ่นำ นี่บ่อยู่เพิ่นไปเบิ่ง อิหยังเพิ่นจึงสิมากินรอบดึกตึกตี้พี่น้อง ป่นปลาพี่น้อง ป่นปลา แบ่งไปเฮียนไว้ใหญ่นำ คนละถ้วย อันนี้ข้าวคั่วพี่น้อง ใส่น้ำหลายแดงหน่อยครับพี่น้อง ป่นครับ ป่นน้ำครับพี่น้อง เอากราบทักทายสบายดี FC ทุกท่าน ทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องหน่อยคนหาอยู่หากิน channel ครับ วันนี้มากินข้าวแลงเช่นเคยเช่นเดิมพี่น้อง โอ้ย บอกเรื่องนี้ เฮ็ดกับข้าวป่นปลาพี่น้อง มื้อนี้มีป่นปลา บิ๊กกับข้าวง่ายๆพี่น้อง เนี่ย กับข้าวคนอีสานนี่พี่น้อง ผมกินอยู่ง่ายแบบง่ายๆพี่น้อง มื้อนี้ คนอยู่ง่ายกินง่ายนะพี่น้องเนาะ ขอว่าหลายเด้อพี่น้อง บ่หรูหราครับ ผักกับแกล้มก็สิมีครับ ยอดมะระ เขือนะพี่น้อง เขือ มะเขือขึ้น สิเห็นบ่เนาะพี่น้อง เขือขึ้นพ่อย เขือขึ้นพ่อยเฮาพี่น้อง นี่ก็มียอดมะระ เขือขึ้นพ่อยน้องพี่น้อง มา โอ้ หลายใหญ่กระทั่งพี่น้อง ลงมือเลยครับ หิวข้าว วันนี้บ่ได้กินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ยเมียนเฮียนครับนี่เบิ่งโล่งบ่พี่น้อง ทุกครั้งผมนอนนอก บ้านบัดนี้ไปเรียกเตียงเขานอนกับในพี่น้อง ลูกสาวนี่เป็นเช้าเลยย่านมันอันตรายพี่น้องย่านเนาะถ้านอนหลับเนาะพี่น้องเนาะพี่บาพี่คืออะไรก็เลย ไอ้เขานอนในเฮียนพี่น้อง <coughs> นะครับคืออะไรแยกกันนั่งยี่เขาพี่น้องหิวเขาหิวแล้ว จับแก้วเซ็ตปนปลาช่อนมันๆพี่น้อง เห็นหลังนี่แต่บ่มีลาบมีก้อยแน่เด้อพี่น้องเด้อคนป่วย กินได้ก็กินเนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็ขาด ยอด ปัจจัยนี้น้อยพี่น้องเลยกินซ้ำนี่ละ กินตามมีตามอยู่ตามกินตามจนเนาะพี่น้องคนจนกินแบบนี้พี่น้อง คนป่าคนเกี่ยว เอาบ่มีเฮ็ดไหนพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิแบบบ้านๆนี่เด้อพี่น้องเด้อกับเขาจะเพิ่มเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ เขามาให้กำลังแรงใจกันเด้อพี่น้อง ก็ว่า เงินมาละพี่น้อง คุยปน กับใบยังพี่น้อง <coughs> ไอ้ กระโดน ใบกระโดนน้ำญี่ปุ่นบอกเด็กบ่ผิดบ่ถือขอโทษขอไปพี่น้องใบกระโดนน้ำมันว่า เขาบ่ฮู้ เพิ่นเอามาแต่ไสบุล่ะมาปลูกกันหน้าบ้านพี่น้อง เครือขึ้น แบบนี้ จับอยู่ครับ ฝีมือของเกี่ยวกับเขาแซ่บเด้อพี่น้อง ไฟบ่แจ้งมาได้พี่น้องหนาสิมือๆเลย บ่ได้ออกนอกบ้านพี่น้องมื้อนี้ สำแดงเฮียนพี่น้องหก เฮียนตัวห่างนี่ล่ะ ห่างคือเจ้าของ เมียนเฮียนพี่น้อง เก็บปัดกวาดข้างในแล้วก็เลยมาปัดกวาดข้างนอก บ่ได้เมียนแต่เห่าผาเห่าหยังข้างนอกพี่น้อง เอาเลยจะมีมุมถ่ายคลิปใหม่ๆเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> แล้วพี่น้องไทยครับ น้องเรากินข้าวกันพี่น้อง พี่น้องไปที่ตามเพื่อนบ้านเฮาเลย ถ้าเป็นเห็นกินแรงเนาะพี่น้องเนาะ ต้องเหมือนที่แกงใหม่เนาะพี่น้อง นี่เสียบว่าทางประเทศเพื่อนบ้านเฮาประเทศลาว สปป.ลาวเพิ่นเนาะ ผมก็เป็น FC ทางฝั่งลาวอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ทางบุญกันเนี่ย ติดตามอยู่ครับ เพิ่นไปซอยคน มีบ่าวผู้หนึ่งมักซอยเหลือคนเนาะ แต่บ่บอกช่องเพิ่นดอกพี่น้อง ติดตามเพิ่นมาแต่โดนก็เลยเป็น FC ตัวยงเพิ่นมื้อหนึ่ง ก็เลยเห็นเพิ่นเฮ็ดก็เลยลองเบิ่งเฮ็ดช่องยูทูบ สักวันพี่น้อง ค่าของสร้างรายได้มีช่องใหญ่ขึ้น ค่าซอยเหลือคนทุกคนยากได้คือเพิ่นเนาะ คอยเฮ็ดไปแล้วพี่น้อง ถ้ามีคนสนับสนุน เป็นช่องน้องเพิ่นเฮ็ดว่า เพิ่นก็อายุน้อยกว่าผมอยู่หรอก ประมาณ 30 กว่า 30 นะ หนุ่มไฟแรง สปป.ลาวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมักซอยเหลือคนยากคนจน ผมมาเบิ่งคลิปเพิ่นเบิ่งไปอยากเฮ็ดนำเพิ่น ของยังบ่มีทุนพี่น้อง เฮ็ดบ่ได้คือเพิ่น เพิ่นบ่มีผู้หลักผู้ใหญ่คือเพิ่น ซอยเหลือคนยากคนจนเนี่ย ช่องน้อง เอาเฮ็ดใหม่พี่น้อง มันทันได้กล้าปานใด เดี๋ยวมาถ่ายคลิป หาอยู่หากินนี่แหละพี่น้อง หากิน หากินอยู่เฮือนพี่น้อง หานี่บ่ได้ไปปานใด หาไปสิมาครับ อย่างปัจจัยสี่พี่น้องเอ้ย ไปดูก็บ่มีน้ำมันรถก็ได้ บ่มีเงินเติมบ่ง่ายนะ ไปดูพี่น้อง อยากไปที่พี่น้อง ถ่ายคลิป ไปไกล <coughs> มันมีปัจจัย พาพี่น้องไปถ่ายคลิป หาปูหาปลาไปห้วยหลวงเบไกล อยากไปพี่น้อง หาคนปวกกับปู ยังบ่มี ตอนนกเดี๋ยวนี้ก็ขยายเขามาบ้านของพี่น้อง มันบ่มีปัจจัย เติมน้ำมันรถ มันมีค่าไป มื้อนี้ก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเอ้ยย้อนปัจจัยสี่หมด หาบ่ทัน ต้องเติมเน็ตพร้อมนะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องไม่กินเขาก็ ไม่เลี้ยง มาเห็นกระเจ้าซอยกันเรือทั้งพี่น้องซอยกันเป็น ก็อยากเฮ็ดคือกระเจ้า ซอยผู้อยากไล่แม่นเนาะ เฮาก็บ่มีดอกว่าแต่เฮาจิตใจเฮาคิดจังซั่นอยากซอยเขาเจ้าคือจังซั่น เฮาก็เฮ็ดบ่ได้เฮาบ่มี เพราะเฮาก็ตัวเฮายังบ่รอดอยู่พี่น้องเอ้ย อยากไปซอยเพิ่นคือกัน ติดตาม พระเจ้านะพี่น้องตั้ง เป็นยูทูบเบอร์สายบุญ พี่น้องคงสิฮู้อยู่เนาะพี่น้องยูทูบเบอร์สายบุญเนาะ ติดตามเพิ่นมาตลอดคือกัน <coughs> เลย อยากเฮ็ดอันนี้ลองอยากเฮ็ด YouTube เห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วก็ได้ ถ้าอยากเขามีประโยชน์ขึ้นไปเรื่อย ก็ได้ ให้ช่วยคนได้นั่นนึงเลยไป ถ้าเราขาดปัจจัยไปนะเราเฮ็ดคือเพิ่นบ่ได้ เราบ่มีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่เบื้องหลังคือเขาเจ้าเนาะพี่น้อง มันก็ได้แต่หากินนี่ละ จำซับมันยังเทวดาค่าเพิ่นเรียกตัว ก็มียอดวิวขึ้น คือหมู่ถ้าผ่านกดเร็วๆเนาะพี่น้องเนาะ บอกคือบ่ มันมีใจอยากช่วยเหลือคนคือกันนะ มันบ่ชอบ ยางงอกๆแงกๆลูกเต้าบ่เหลียวแลก็เลยตนอยู่พี่น้องอยากไปซอยอยู่อยากเข้าไปซอยอยู่ เจ้าของเฮ็ดบ่ได้ เพราะเจ้าของบ่มีทุน นี่ก็พอเล็กๆน้อยๆจังซี้นะพี่น้องมันพอสิได้ให้เขาเจ้า มื้อนี้บ่ได้กินข้าวเที่ยงพี่น้อง บ่อยาก เป็นโรคอันนี้มันจะเป็นเบื่อข้าวพี่น้องเอ้ย อยากจะกินแหน่บ่กินแหน่ ก็จะเป็นโรคกระเพาะ บ่ค่อยสำบายพี่น้อง ลืมน้ำกินที่บ้านพี่น้องเอ้ย การลุกไปกินน้ำพี่น้อง ขอผู้เดียวลูกสาวบ่กินน้ำพี่น้อง ผมกินข้าวผัดตะเว็น เพราะว่ามากินป่นกินแจ่ว ลูกมันมักผัดข้าวผัด ต้มขนมเด็กหน่อย น้ำมันพี่น้อง เอาตู้เก่ามาเฮ็ดเป็นโต๊ะพี่น้อง อันหนูเอาไว้โดนมันบ่ค่อยได้เปิด หนูกัด มันโป่งขาดหมด หนูหลายเลยเมี้ยนเฮียนพี่น้องมื้อนี้ แซ่บพี่น้องแซ่บป่นปลา นี่แกงหน่อไม้เนี่ยเนาะ ขอท่าพี่น้อง หน่อไม้แถวบ้านผมบ่เกิดนะพี่น้อง บ่คือฝั่งเพื่อนบ้านเนาะ เพิ่นบ่อึดหน่อไม้กิน บ้านเฮาอึด เรื่องเนาะ <coughs> มาก็อิ่มพี่น้องเอ้ย มาปลาค่ำ เขามีท้องมีไส้เด้อพี่น้อง เขาขึ้นน้ำ เอาพี่น้องครับ กินข้าวก็อิ่มเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวกับน้ำพริกปลาช่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กับตำแจ่วพี่น้องครับ มื้อนี้ข้าวคั่วเฮ็ดกับข้าวเองพี่น้องครับ กับข้าวเฮาก็บ่หรูหราเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัย กับข้าวก็สิบ้านๆแหน่หน่อยพี่น้อง ฝากคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องหน่อยคนหาอยู่หากิน channel คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องไปกินข้าวกับอิ่มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง บรรยากาศค่ำค่ำๆดึกๆแน่หน่อยพี่น้อง ทุ่มกว่าๆ พาพี่พาน้องมากินข้าวเนาะพี่น้อง ก็อิ่มเสร็จไปเรียบร้อย ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งบ่แจ้งเตือนบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ คอมเมนต์ก็ให้สุภาพเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> อันใดแนวผิดแนวถูกก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง กับข้าวของเราสิบ้านๆแน่ เพราะว่าผมเป็นคนป่วยนะพี่น้อง กินอิหยังมากมายบ่ได้คือหมู่ เลือกอยู่เลือกกิน ไปเห็นหลายคอมเมนต์เพิ่น <coughs> คอมเมนต์เข้ามาเนาะ มาว่าผม ผมก็บ่ได้ว่าดอกพี่น้อง ก็บ่ได้ เพิ่นบ่ฮู้นำเฮานะ ก็บ่ว่าเพิ่นดอกพี่น้อง ว่าเพิ่นบ่ได้รู้บ่ได้ทราบว่าเฮาเป็นคนป่วยเนาะ <coughs> แต่ว่าเฮาอยากลงคลิป อยากเป็นยูทูบเบอร์ เฮาอยากหาสร้างรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัว หรือว่ามาซอยลูกเต้าได้ร่ำได้เรียนเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เพราะว่าผมเป็นคนป่วยพิเศษอย่างหนึ่งจักหน่อยพี่น้อง ดีแต่หัวบ่อกนำหมู่พี่น้อง คือเป็น ผมเป็นโรคเกล็ดเลือดเนาะพี่น้อง เกี่ยวกับมะเร็งในเกล็ดเลือด เป็นเลือดขาวสูงก็เป็นเลือดแดงเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เลยเฮ็ดงานหนักบ่ได้ ก็เลยอยากถ่ายทำให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เป็นบางอย่าง บางอย่างก็อยากถ่ายพี่น้อง อยากให้พี่น้องอย่าตวนแหน่ <coughs> ก็อย่าคอมเมนต์มาแบบคำที่ว่าบั่นทอนจิตใจกันเนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อเฮาก็อยากเฮ็ดด้วยใจรักในอาชีพนี้ซื่อดอกพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นอาชีพซะไป ยูทูบเบอร์ก็เลยก็ในใจรัก อยากมีความหวัง อยากให้พี่น้องได้ตวน พอผลักดันช่องให้มีรายได้มาซอยลูกเต้าเนาะ มาแยงลูกเต้าจั่งซี้ล่ะ ลูกสาว ก็อยู่กับลูกสาวสองคน แม่เพิ่นก็ปาไปแต่คลอดได้ 15 มื้อ ผมก็เลี้ยงอยู่ผู้เดียวเนาะพี่น้อง จั่งซี้ล่ะจิตใจคนเฮา <coughs> มันยังบ่ได้ ยังบ่ถึงพี่น้อง ว่าเพิ่นสิดีสู่เฮา ลูกเอาเมียมาก็ได้ <coughs> มันเป็นนำตัวเฮาก็บ่ฮู้จั่งซี้นะ เฮาก็ทีแรกก็เฮ็ดงานอยู่นำกันกรุงเทพฯ พุ้นล่ะพี่น้อง บัดนี้ไปแล้วไปเลย ติดผู้บ่าวจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เอ้า ก็เรื่องผ่านมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จักมาเว้าอิหยังให้พี่น้องฟังดอก เอ้า <coughs> เรื่องส่วนตัวเจ้าของนำแหน่น้อง เอ้า ปนเปกันไป ถึงมากิน พาพี่พาน้องมากินข้าวก็เสร็จไปเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยที่เว้าเรื่องไร้สาระให้พี่น้องได้ฟัง ให้ได้เบิ่งนำกัน ได้ฟังนำกันก็ได้ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เรื่องไร้สาระ เอา คลิปนี้ก็มีบ่หยังหลาย พาพี่พาน้องมากินข้าวก็อิ่มเสร็จไปเรียบร้อยครับ ลาพี่ลาน้องไปเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องที่เข้ามาติดตามช่องหน่อยคนหาอยู่หากินเสมอมา มาให้กำลังแรงใจช่องหน่อยเสมอมาเนาะพี่น้องเนาะ อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำๆรวยๆ ทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ นอนหลับก็ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ไปแล้วครับ